สวัสดีค่ะ ร้านธณวัตร์การช่างนะคะ วันนี้จะมาแนะนำแบบเสาแบบท่อที่เราจะจัดส่งวันนี้นะคะ ตัวนี้แบบเสารั้วขนาดหน้าสี่ยาวสองเมตรนะคะ ชุดสิบต้น ใช้เหล็กแผ่น สองจุดห้า นะคะ ส่วนตัวนี้แบบท่อส้วมขนาด แปดสิบคูณสี่สิบ นะคะ มีขาสองขานะคะ และตัวนี้ หกสิบคูณสี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระถางดอกไม้ได้นะคะ ตัวนี้ขนาดเล็กกว่า แปดสิบคูณสี่สิบ ตัวนี้คือท่อระบายน้ำนะคะ ท่อร้อยนะคะ ท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย นะคะ ให้ดู ส่วนตัวนี้คือท่อร้อยคูณห้าสิบ คือไม่มีคอนะคะ ตัวนี้ชุดไม่มีคอลูกค้าสั่งทำแบบไม่มีคอบัวค่ะ ใช้เหล็กแผ่น สองจุดห้า เหมือนกันค่ะ ใช้เหล็กหนานะคะ แบบไม่บิดไม่เบี้ยวง่ายค่ะ ทนทานนะคะ ทนทานต่อการใช้งานมากค่ะ ส่งทั่วประเทศนะคะ ตัวนี้นะคะ ชุดนี้เตรียมจัดส่งวันนี้นะคะ ลูกค้า ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ ขอบคุณค่ะ